<laughs> อะไรนั่นนะ ฮะ เวฟ 2021 ตัวแรงประจำหมู่บ้านเป็นไรครับ <laughs> ต้องมีหมานำเลยนี่
เหนื่อยเลย
มาเข้ามาดิ เอาละครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ หรือว่าลูกสูบแหวนไปหมดแล้ว หรือว่าน้ำมัน E85 ไปทำลายปั๊มติ๊กหมดแล้ว <laughs> อ่ะ ว่าไงครับ ให้คุณหอเช็คหน่อยสิ
เขาบอกว่าเขาหัวร้อนที่ย่าด่าเลยเอาขวานมาทุบรถ
มั่วมั่วละ
ชุดสีเลยหายแบบนี้
เออ มันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่นอน
<laughs>
มันมีอะไร
นี่มันมีสิ่งนี้
ไหนไหนขอดูก่อน
มันหักทั้งอันนั้นเลยเนี่ย
เฮ้ยเอามาผิดยังไง
เออหักทั้งอันเลย ทั้งคอเลย
โอ้ย
ดู เห็นไหม อุ้ยร้อน
โอ้ยมันไม่ใช่
อีกแล้ว
มันไม่ใช่ดิหองั้นอ่ะ
ร้อน นี่มันเนาะหักทั้งคอเลย
นะครับ
หัก
อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรเนาะ
ไอหัวฉีดไง
ตัวอะไร
ที่จับนะหัวฉีด
หักนี่
หักทิ้งไงตรงนั้นน่ะคอดีดอ่ะ เห็นไหม
เออ เฮ้ยยังไงดีวะ นี่นะครับ
เหตุเป็นเพราะอะไร
หักตรงนี้เลยหักจากคอรีดมาเลยครับจากข้างในมาเลย นี่
ใครทำเนี่ย
เพื่อน
เพื่อนยืมไปครับแต่ตรงนี้หัก
เพื่อน
อาจจะไปกระทบอะไรหรือว่ายังไงสักอย่าง นะไม่เป็นไรครับเดี๋ยว แต่ร้านเรามีนะครับมีเฉพาะไหนอยู่ไหน ร้านเรามีอะไรแท้เลยนะครับ คือเป็นตัวนี้ เฉพาะไอ้ตรง
ยางไหวไหมเนี่ย
ที่ใส่หัวฉีด
ไปทำอะไรมายางหลังเป็น
ยางรั่ว
ไหน
ติดตรงไหน
นี่ โอ้สภาพเดิมเลยนะครับและแล้วก็สำเร็จ แต่ไม่ได้มีอะไรครับหาอะไรไม่ได้เลยนะครับส่วนตรงนี้ต้องสั่งครับ แต่รถก็ต้องใช้ สุดท้ายนะครับไม่พ้นตัวนี้นะครับ <laughs> นี่เครื่องมือพิเศษเรานี่ วันนี้ใช้ตัวนี้นะครับ ก็ ดูแล้วก็มั่นคงพอสมควรนะครับ แต่ก็กำลังสั่งอะไรอยู่
ใส่แว่น
คนที่ ไอเปิดร้านยางนี่เนี่ย
ไม่ครับ